โอเค ตอนนี้ผมอยู่ใน เก้าสิบเก้า แล้วนะ อันทุกคน อันนี้ก็จะเป็น quest ใหม่ทั้งหมดนะ ทุกคน แล้วก็จะได้ไฟสีฟ้าด้วย ซึ่งผมมีไฟสีฟ้าหนึ่งอันนะ มาเราเล่นเกมกันเลย ผมจะเล่นกับคนที่ไม่รู้จักนะ
ยังขาด
โอเค เข้ามาละ
งอกก
มา
กังเท่านั้น
นี่เปล่ามีไฟสีฟ้า
วันนี้ข้ามีทหารร้อยหมื่น
อ่ะ
อีกทั้งพวกท่านช่วยเหลือ
โอเค มาละ
ยังจะกลัววิชิต
นะ
งอกกไม่
แอบไปเก่ง โอเค
ผู้กังตังคืนมา
ไป
แผ่นดิน
ตัดไม้ ตัดไม้
เรื่องราว
ตัดไม้
หนุนทุกท่าน
อ่ะ
เสกยศศักดิ์ความ
ผมตัดคลิปมาแล้วนะ อ่ะ ผมตัดคลิปแบบให้ทุกคนไม่รู้ตัว โอเค ไปละ อันนี้ก็จะเป็นใบโอมนะ โอมลาวาก็มีต้นไม้ที่เหี่ยวมาก อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะอี้นะ ที่หยิบไม่ได้ แต่ว่าให้ขอนได้นะ แล้วก็มันจะมีของใหม่กับอาวุธใหม่ด้วยนะ นะทุกคน เอาละไป อันนี้ก็จะเป็นลาวานะ อันนี้ก็จะเป็นรังแมงป่องนะทุกคน เฮ้ย มันลงแล้วละ มันมาละ มันมาละ เฮ้ย เดี๋ยว เอา มันหนีไปแล้ว แค่นี้ก็เป็นรังแมงป่องอีกอันหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นกล่องเทานะ กล่องใหม่ เอ้ย มัน มัน มันไล่อะ มันไล่อะ ไปดีอะ ดีอะ ไปไปไป เปิดกล่อง เปิดกล่อง เปิด เอ้ย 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 โอ้ อะไรวะ อีชิว